แม่ แม่ แม่หอมของใครเนี่ยแม่
นี่แหละแหละ
<laughs> สั่งตรงมาจากไหน <laughs> เออแล้วน้ำลายตอนนี้นะคะ เรากำลังมารับแม่กับน้องทับทิมไปนอนด้วยนะคะ นี่ค่ะไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่านะคะ แต่แต่โทรนัดแล้วนะคะ บอกว่าจะมารับนะคะ อยู่ไม่เอ่ย อ๋อประตูเปิดประตูเปิดโอเค ฮาเวเฮีย โอเคเราก็ โอเค อ๋อเขานั่นมอเตอร์ไซค์เก็บแล้วนะคะ ฮัลโหล มารับแล้วค่ะ อ๋อรองเท้าอะไรอีกคะวันนี้แม่กำลังใส่รองเท้าสวยอีกแล้วนะคะ
เข้าเข้าไป
อ่ะใส่ไปเลยค่ะรองเท้าผ้าใบค่ะ เออวันนี้ยังไม่ไปเดินนะคะแม่ แม่ ไม่วันนี้คือรับไปบ้านเลยนะคะ
เออหูอยู่
โอ้โหทำไมสวยอือ <laughs> อันนั้นหลานสาวนะคะอ่าฮะใส่รองเท้าผ้าใบนะคะโอ้ใส่แล้วดูจ้าบเลยแม่ ใส่แล้วดูจ้าบมากเสื้อสวยนะคะใครซื้อให้เอ่ยคลับคลายคลับคลา รีดแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหน้ำหอมกลิ่นฉุนมาก ตายละ กลิ่นอะไรคะเนี่ยกลิ่นแรงมากน้ำหอมของใครเนี่ยแม่
ของแม่นี่แหละแหละ
<laughs> สั่งตรงมาจากไหน
ตลาดนัด
ตลาดนัดนะคะน้ำยาเอ้ยไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากนะคะน้ำยา น้ำหอมไม่ใช่น้ำยานะคะ โอเคนะคะสวยนะคะนี่ค่ะใส่รองเท้าอย่างนี้แล้วก็เดินสบายนะคะมี เอฟ ซี บอกว่าใส่อย่างนี้แหละถูกแล้วเดินสบายดี เหมือนหน้าขาวขึ้นน่ะ
อืม
ทับทิมโอเคใช่ไหมมีชุดแล้วนะ
อืม
แล้วก็พอไปถึงบ้านนู้นก็จะสระผมกันนะคะคืออยู่ที่นี่ไม่ค่อยสระกัน <laughs> เอาแม่ไปทำสีผมใหม่เหรอ เหรอ
มีแก้วย่อมให้
เออ เหรอวันไหนเมื่อวาน
วันนี้ละ
อ๋อวันนี้เลยก่อนมารับนี่ก็ย้อมเลยใช่ไหมอ้าวถ้าเกิดล้างไม่ทันทำไง
อืมจะเศร้า
<laughs> ล้าง
จะเศร้า
ล้างแต่ทำแต่เช้าแล้วนะคะโอเคไป มากันเลยจ้ะ เนี่ยค่ะจะรับไปนอนด้วยนะคะลุงคิดบอกเดี๋ยวเย็นนี้จะสั่งพิซซ่าหน้าชีสสี่อย่างมาเลี้ยงนะคะ เออแม่บอกโวยไม่เอาแต่ทับทิมนี่ของมักเลยนะคะชีสสี่อย่างเลย โอเคจะล้มไหมเนี่ย เอาโอเคจ้ะขึ้นเลยจ้ะทับทิม แม่ล็อกบ้านอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะคะแม่มีเมี่ยงปลานะคะให้ซานไปชุดหนึ่งละ เออเฮอมีพะโล้ด้วย เอา โอเค ไป โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรถกันเรียบร้อยซอยหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางกันนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ ตอนตอนลุงคริสสั่งพิซซ่าหน้าสี่อย่างมานะคะ เดี๋ยวเจอกันที่นั่นค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะโซดาก็ออกมารับเหมือนเดิมนะคะ ก็เชิญเลยนะคะ หาที่หาที่นั่งตามอัธยาศัยเลยนะคะ ตรงไหนสะดวกก็เอาเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงบ้านกันแล้วนะคะโซดาดีใจค่ะ ก็ใครที่เห็นก้นลุงคริสไปเมื่อตอนคลิปก่อนนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ
Yes.
อยากหัวอยากหัว
Okay.
แย่
Excellent. Thank you very much. Huh?
เอาเอา เอา สิมาจับมัน
Oh, no.
เออกูก็ไปนั่งเกาขา
Okay. Thank you very much. Bye bye. Bye.
ที่จะสวดไก่ออกจากมือ
อือฮึโซดาก็กินของโซดานะคะ ชีสสี่อย่างเห็ม เป็นไง
อร่อย
อืมอร่อยใช่ไหมชีสสี่อย่าง อือฮึ บ้านมันเล็กนะคะ ก็อยู่กันตามมาอาศัยนะคะ เอออึดอัดแย่แล้วเนี่ยค่ะ อึดอัดเวอร์วัง
บ่ต้องตีอยู่ไส
อ่าฮะมาหมาม้าบอกว่าไม่ต้อง move นะคะ
มันสิเหยียบ
อืมจอยไปเลย อิ่มแล้ว เพราะป้ากินบ่อยแล้ว ปรุงใส่ ทับทิมปรุงใส่อะไรอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้
เออ อันนี้ผงแล้วก็ อันนี้พริกปาปริก้า ส่วนอันนี้อ่า ผงสมุนไพร นี่ อ่าสี่อย่างนะคะ รู้สึกอ่ะสิบเอ็ดสิบสองนะคะ ก็จะเป็น ชีส ชีสหน้า อ่าพิซซ่าชีสสี่อย่าง เบคอนนะคะ เบคอนนี่ นี่ค่ะทับทิมนะคะ มาปรุงเสียรสชาติชีสเลยนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศเนี่ยค่ะ นางต้องปรุงนะคะ คือรสชาติคนไทยอะเนาะ แต่คนไทยบางคนเขาไม่ปรุงนะ เมื่อก่อนป้าก็กินแบบทับทิมนี่แหละ ไป เป็นไง รสชาติ
เออ แมวมากกิน
เออแนวซอบนะคะ อ่ะ คือยายเอามาให้ยายลองหน่อย
หมอ
ไม่ ยายลองใส่จานเล็กๆเดี๋ยว
ไม่อยากบ่เอา
ยาย ยายกลัวนะคะ ยายกลัวพิซซ่านะคะ
มาก
โซดาอยากลองด้วยเหรอลูก หนูก็อยากลองพิซซ่าหน้าชีส ขอแน่ ขอจักหน่อยแน่ ฮะ อาหารหนูเบื่อแล้วว่า กินบ่อยก็เบื่อ อยากลองชีสมั่ง นี่ฮะส่องนะคะ นี่ฮะส่องนะคะ นางส่องค่ะ อ่ะ นางเฉยนะคะ นางได้กลิ่นพิซซ่านะคะ <laughs> เวลาโซดามองนี่โซดาจะชอบอาหารฝรั่งนะ สมกับเป็นหมาฝรั่งนะ เวลานางมองนี่เนาะนางจริงจังกับชีวิตมาก <laughs> เออแล้วน้ำลายน้ำลายนางก็จะย้อยด้วยนะ เช็ดด้วยโซดาไปเอาไอ้ไอ้ไอ้ไม้ถูพื้นมาเช็ดด้วยนะลูกเฮ้อ มีมือหลายมือตั้งสี่มือ
คือว่าให้มันกินมันสิหลอกเดียว
ให้มันกินหน่อยสิ ไม่ไม่แต่ใส่ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วไม่ได้ เออ เออ ไม่เป็นไร นั่งสวยนานแล้วเมื่อยแล้ว ขอนั่งท่านี้ละกัน เปลี่ยนท่าหน่อยละกัน ท่าเป็นอ่าอะไรนะ สฟิงค์ <laughs> Sphinx of Egypt แต่ว่าเป็นรูป dog ทิมก็อร่อยใหญ่นะ ส่วนโซดาก็มองไม่ละสายตาเลยนะมันใช้สายตาพิฆาตนะคะโซดา ทับทิมนี่กินไม่มองหน้าโซดาเลยนะ เออมาเคสเดียวกับลุงคริสเลยนะทับทิมกับลุงคริสเนี่ย มาโซนเดียวกันเลยนะคะ โซดาก็เฝ้าอย่างเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าพี่ซีจะเอาอันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวกินกับโซดากับแม่ วันชิ้น เดี๋ยวแชร์วิโซดานะคะ จะแชร์กับโซดากับแม่ อือฮะ อ่ะ ทิมมาเอาอีก เออโซดาสนใจเหรอลูกเฮ้อพอเห็นแม่แม่มีหน่อยทำเป็นนี่นะคะโซดาพอรู้ว่าป้ามีนะคะ ป้ามีพิซซ่านะคะ นางมานั่งเฉยตรงนี้นะคะ นั่งเฉยหนูไม่สนใจใครแล้วแม่มี หนูมีความหวัง หนูมีความหวังแล้วว่าจะได้กิน อ้าวพ่อก็มาเอาไปแล้วนะคะ คือเป็นเอ่ออันนี้นะคะบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่บุฟเฟ่พิซซ่า อ่ะยาลองลอง
อืม
ไม่ลองดิ นิดนึงอืมแกะนิดนึง ลองชิมสิเขาจะได้โกหกไม่ได้
อ่ะ อ่ะนั่นเป็นไง
อืม
ไม่โต
เดี๋ยว นั่ง อบอกนั่งนางก็จะนั่งนะคะ อืม มันอร่อยจริงๆ ชีสสี่อย่างค่ะ เหมือนก็เป็นหน้าใหม่นะคะ อ้าวทำไมไม่กินละโซดา อ๋อชีไม่กินค่ะ อืม มันมาชิ้นน้อยไป อืม
อยากจะ
อืมแซ่บอยู่มาม่าบอกอร่อย อือฮึ ให้แม่หมดเลยกับโซดา แต่อย่าไปให้โซดาเยอะ หนูพอละ
เฮ้ย
เอาโซดา
เวลา
อือฮึ อ่ะพอแล้วลูก อันนั้นให้ยาย มาม่าบอกอร่อยมันมันครีมมี่อ่ะ มันอร่อยค่ะ ทับทิมก็ปรุงใหญ่เลยนะคะ ทับทิมใส่มากไปหรือเปล่า <laughs> ปรุงใส่อะ เขาเรียกอะไรนะซอสมะเขือเทศเออใส่ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ มันว่าเป็นอย่างไรไม่กิน
บอพอแล้วแม่พอละแม่กินเถอะ
มันมาเบิดได้ที่มึง
เออก็กินไปก่อนนะกินไปเถอะแม่กินไม่หมดนะคะ ไอ้สามชิ้นนี้ก็ให้ลุงนะคะเพราะลุงคิดเขายังไม่ได้กินข้าวนะคะ เราพอละ ฮะ มอหนูก็อิ่มอืดไม่ไหวเหรอให้ทีมมาให้ทีม เออแต่โซดาบอกให้หนูก็ได้ยายอ่ะให้นางอีกสักหน่อยสิดูสินางไปนั่งนะคะ เออดูว่า เออกินไม่หมดหนูช่วยได้ยาย หนูไม่รังเกียจหรอกยายเอายายชักจะเลอะ <laughs> ยายชักจะเลอะเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว อืม ชีสอะโซดาชอบนะคะโซดากินชีสไม่มีปัญหานะคะ กินชีสได้ อร่อยไหมทีมหน้าเนี้ย อร่อยกว่าหน้าปกติไหม มันอร่อยนะคะ เนี่ยถ้าทีมบอกว่า better อ่าอ่าหน้าอื่น มันอร่อย มัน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 ค่ะ
ไม่กินก็สิไม่กินก็สิ
เอาแม่ก็กินมั่งสิจะไปให้หมาทำไมอ่ะ
ก็กิน เลย
ก็นี่นะคะก็จะรับมานอนด้วยนะคะ คืนนี้ก็เลี้ยงพิซซ่านะคะ แต่ก่อนพิซซ่านี้เราก็กินอาหารไทยไปแล้วนะคะ ก็มี ผัดเผ็ดปลาดุก <laughs> ส้มตำนะคะทับทิมก็กินเส้นใหญ่คั่วไก่ไปนะคะ แล้วก็ เส้นใหญ่คั่วไก่แล้วก็มีไก่ย่างนะคะ <laughs> ก็มี ไส้กรอก แม่ยิ้มหน้าละไส้กรอกอีสานย่างนะคะ แล้วก็กินกับข้าวสวยนะคะ เราหุงใหม่ๆเลยนะคะ ข้าวกินกันเกือบหมดหม้อเลยนะคะ มาดู อันนี้ถุงเราเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปนะคะ ดู นี่ค่ะ หุงข้าวกันนะคะ กินกันแบบ ไปแล้วนะคะ